สวัสดีครับมาดูผลหวยหุ้นรอบบ่ายนะครับ ชุดนี้เป็น สองตัวล่างนะครับ ตั้งแต่นิเคบ่ายนะครับ จีนบ่ายแล้วก็ห้างเสงบ่ายนะเป็น สองตัวล่างนะครับ ของวันศุกร์นี้ฟันเลขไว้ที่เลข สี่สิบเจ็ด นะครับ สี่สิบเจ็ด นะครับ อันนี้น่าจะนะ สี่สิบเจ็ดลบยี่สิบลบยี่สิบสี่ ก็จะได้ ยี่สิบสาม นะครับ และ สี่สิบเจ็ด บวก ยี่สิบสี่ ก็จะขึ้นถึง เจ็ดสิบเอ็ด นะครับ นิเคปิดตลาด สอง ตัวเอ่อปิดตลาดที่ สี่สิบแปด นะครับ นิเคบ่ายนะครับ นิเคบ่ายข้างล่างเป็น สี่สิบแปด นะครับ เป็นเลขแตกต่างของเปอร์เซ็นต์หุ้นนะครับ สี่สิบแปด นะครับ ก็เข้าแต่รอบแรกนะรอบแรกเข้าแล้วก็แนะนำว่าหยุดนะครับ ไม่ควรตามนะครับ เพราะว่าผมไม่แน่ใจมันจะเข้ากี่รอบนะครับ รอบแรกหยุดก็คือได้กำไรแล้วนะครับ ก็แถมมาอีกรอบหนึ่งเป็นจีนนะครับ จีนนะครับบ่ายบ่ายสามโมงนะครับ วันที่สิบนะครับ จีนนะครับ จีนตามมาอีกที่ที่ห้าศูนย์นะครับนะครับ จีนมาอีกที่มาต่อที่ห้าศูนย์อีกนะครับ รอบบ่ายก็เข้าทั้งสัปดาห์นะครับ ถ้าไม่เข้านิเคเข้าไปสามวันนะครับ มีสองวันที่นิเคหลุดก็มาเข้าที่จีนต่อนะครับนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูแนวทางของวันจันทร์หน้าอีกทีหนึ่งนะครับ